สวัสดีครับ อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนกันนะครับพี่น้อง ก็วันนี้ก็เป็นเช้ามืดในวันเสาร์นะฮะที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภาพที่ทุกท่านเห็นเนี่ยฮะก็ที่เห็นอยู่นะครับ ก็เป็นแท็กเส้นทางนะครับ แท็กเส้นทางพายุของ สำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะฮะหรือตัวย่อเขาก็คือ เจ เอ็ม เอ อันนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ในภาพนั่นก็แสดงการเคลื่อนไหวของพายุที่เกิดขึ้นนะฮะบริเวณทะเลจีนใต้ เมื่อวานก่อนเมื่อเช้าวานนี้เป็น depression ใช่ไหมฮะพอตกเย็น เมื่อวานเป็นพายุโซนร้อนหน้าตาเฉยเลยนะครับพี่น้องพอเป็นโซนร้อนนี่ก็มีชื่อแล้วเขาก็มีชื่อว่ามาลิกซี ไม่ทราบผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นภาษาฟิลิปปินส์หรือตากาล็อก แปลว่าอะไรแบบเร็วๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่ค่อยไม่ค่อยชำนาญการหรอกครับเรื่องชื่อพายุเนี่ย ตามตาราง detail นะฮะรายละเอียดพายุเขาก็แจ้งมาแบบนี้ครับพี่น้องก็คือ มี speed ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางก็สามสิบห้า เค ที นั่นก็คือเป็นน็อต สามสิบห้าน็อตแปลงเป็นกิโลก็ได้แต่ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ปัจจุบันก็อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะหมุนอยู่แถวๆนั้นแล้วก็ประชิดติดฝั่ง ชายฝั่งตอนใต้ของประเทศจีน ก็คาดว่าจะขึ้นฝั่งเต็มตัวก็ในเช้าวันนี้แหละครับเช้าวันที่วันนี้ที่จะถึงนะเช้าสายเนี่ยครับ จากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงไปตาม detail เขาก็แจ้งว่าอ่อนลงเป็นพายุ depression ต่อไปเวลาขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้ว เมื่อพายุมีกำลังแรงขึ้นนะครับพี่น้องแล้วก็เคลื่อนขึ้นฝั่งไปทางเหนือแล้วก็เอียงไปทางตะวันออกเฉียงเหนือแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ภาพถัดไปเนี่ยด้านซ้ายมือพี่น้องมองก่อนนะฮะซึ่งก็เป็นแนวการพัดของ ลมมรสุมหอบความชื้นก็ลมเซลเวสนะฮะตะวันตกเฉียงใต้ เขาก็จะถูกดึงดูดนะฮะพัดเข้าหาพายุโซนร้อนด้วยกำลังปานกลางขึ้นไปพร้อมทั้งไหลปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยไปด้วย ก็ปกคลุมในทุกภาคนะฮะพี่น้องก็มองแนวลมง่ายๆก็คือตามลูกศรสีแดงที่ผมทำไว้ แล้วทุกท่านก็จะเห็นว่าวันนี้พัดตะแคงนะฮะพายุพัดดีเหลือเกินนะเฉียงเอียงมุมยกเป็นรางเป็นร่องดีฮะโดยทางลม ก็ขยายไปปกคลุมสุมความชื้นให้ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนด้วยในวันนี้ ซึ่งก็แบบนี้นะฮะพัดแบบนี้ก็จะทำให้ฝนกระจายตัวในพื้นที่ประเทศไทยของเราดีกว่าเมื่อวานเนี่ยครับ แต่ถามว่าหนักไหมฝนก็จะไม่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 หนักนะฮะไม่ไม่มีฝนหนักครับก็คือระดับปานกลางผมดูแล้วเนี่ยในขณะที่ทางซีกขวามือ ก็คือการพัดพาของกระแสลมระดับบนนะฮะที่ทำหน้าที่ชี้เป้าหรือนำทางเมฆฝนวันนี้พัดไหลขึ้นมาในระดับปานกลางด้วยทิศทางที่เป็นลมใต้ และลมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะซึ่งก็ทำให้กลุ่มฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนะ ก็เป็นฟ้าคะนองเกิดขึ้นก็ล่องลอยไปตกในพื้นที่ต่างๆตามลูกศรสีเหลืองแล้วครับวันนี้ก็ตามลมบนแล้วครับ ดูพี่น้องดูพื้นที่ภาคใต้นะแนวลมระดับบนนะฮะในพื้นที่ภาคใต้วันนี้พัดยก ระดับปานกลางยกแรงเหมือนกันนะครับ ฝนน่าจะเคลื่อนที่ไวนะฮะแล้วก็เคลื่อนไปทางด้านบนนะฮะด้านบนเฉียงเฉียงเอียงออกทะเล ซึ่งโมเดลนะฮะที่ผ่านมา สองสาม วันก็ให้ฝนในจังหวัดภาคใต้ตอนบนอย่างเพชรบุรีประจวบชุมพรมาในทุกวันแต่ผมเช็คแล้วฝนไม่ค่อยตกนะฮะตามโมเดลนะครับไม่ทราบเป็นไร สามจังหวัดนี้แล้ววันนี้ก็ลม ลมบนกระชากขึ้นไปข้างบนด้วยวันนี้เราคาดหมายให้ฝนน้อยด้วยในสามจังหวัดนี้โดยเพชรบุรีเฉพาะเพชรบุรีนั้นระบุว่าไม่มีฝนเลยเดี๋ยวดูสิครับว่าลมบนพัดดันขึ้นไปจะมีฝนไหลผ่านบ้างหรือเปล่านะ ก็ต้องดูกัน และเมื่อกระแสลมคู่ขนานที่กำหนดทิศทางสภาพอากาศของประเทศไทยเป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ในวันนี้พื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออก เฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้โดยทั่วไปนะ แต่วันนี้ผมว่าพื้นที่ภาคใต้ฝนคงไม่ไม่มากเท่าไหร่นะ เพราะลมบนมันดันขึ้นแบบนั้น โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ฮะวันที่หนึ่งมิถุนายนไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สองมิถุนายน ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะฮะ เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเลยนะพี่น้อง หนองบัวลำพูหนองคาย บึงกาฬนะ อุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญชัยภูมิขอนแก่น นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ก็ทุกจังหวัดนะครับเนี่ยผมพูดมาเนี่ยทุกจังหวัดแต่ผมว่าฝนตกไม่เต็มพื้นที่ทั้งจังหวัดนะครับ บางที่ก็ไม่ตกจังหวัดเดียวกันบางทีก็ไม่ตกฮะเพราะแนวลมมรสุมพัดยกเนี่ยไม่ได้พายุไม่ได้เข้าร่องก็ไม่ได้พาด แนวลมมรสุมพัดยกมันก็จะตกตามพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วก็พื้นที่ข้างหน้าก็จะตกมากกว่าข้างหลัง อันนี้คนก็บ่นนะเอาทำไมฝนไม่ตกแล้วบอกว่าจังหวัดนี้ฝนตก เอาก็จะตกได้ไงคุณอยู่คนละที่ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงเพราะผมพูดมาเยอะแล้วหลายปีแล้ว ก็บ่นอะไรก็บ่นไปสิครับสำหรับพื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ ตกได้บางแห่งก็บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ต กระบี่สุราษฎร์ธานีตรังสตูลสงขลาในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านนะฮะในวันนี้ก็จะมี ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาอุดมไซ พงสาลีหลวงพระบางเชียงขวางหัวพันเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์ บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรและฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูงสองเมตรตอนล่างคลื่นสูงหนึ่งเมตรสวัสดีครับ